นะก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาพบกันอีกแล้วพูดถึงในเรื่องของในวันที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ก็ไม่ได้แช่งใครว่าคนนู้นคนนี้จะโดนอำลาพาจากพ่อแม่ไปหรือว่าพ่อแม่จะลมหายใจจากเราไปแต่อยากให้เราท่านทั้งหลายได้คิดสักนิดหนึ่งว่าวันที่เราไม่มีพ่อแม่เราจะอยู่อย่างไรหลายคนหลายท่านก็พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมโยมอายุเราก็อาจจะไม่เยอะยี่สิบ สามสิบประมาณนี้ยังมีพ่อแม่อยู่แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้จักพึ่งพาตนเองเวลาพ่อแม่ลมหายใจจากไปหรือว่าพ่อแม่ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วไม่ได้แช่งใครนะโยมแต่อยากให้เราท่านทั้งหลายได้คิดว่าถ้าหากว่าวันหนึ่งหมดพ่อหมดแม่ไปเราจะอยู่อย่างไรในวันที่เราไม่รู้จักหาเงินเองเราไม่รู้จักพึ่งพาอาศัยตนเองหรือเราไม่เคยฝึกความลำบากไม่รู้จักเขาเรียกว่ายืนได้ด้วยตนเองใช่ไหมโยมถ้าหากว่าเราไม่รู้จักพึ่งพาอาศัยตนเราเองในวันที่หมดพ่อหมดแม่ไปก็เชื่อว่าเราจะลำบากแน่นอนนะเราก็ค่อยๆฝึกตนเองนะอาจจะเคยช่วยเหลือตัวเองทีละนิดทีละหน่อยอาจจะเป็นการแบ่งเบาภาระตนเองนะอย่างเราเรียกว่าเขาเรียกว่ารับผิดชอบตนเองดีกว่าถ้าหากว่าเราพึ่งพาอาศัยตนเองได้วันละนิดวันละหน่อยจนค่อยๆฝึกไปโยมอาจจะไม่ได้เริ่มต้นที่สิบเลยใช่ไหมเราก็เริ่มต้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปจนสามารถที่จะยืนได้ด้วยตนเองนะลูกเองก็นะบวชอยู่ในพระพุทธศาสนาก็ต้องฝึกช่วยเหลือตนเองครับตอนเด็กๆอาจจะยังมีพ่อมีแม่ประคับประคองเลี้ยงดูเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างนี้พออยู่ไกลบ้านโยมนะอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะที่วัดสิงห์นครปฐมอย่างนี้ก็อยู่ไกลบ้านก็ต้องรู้จักพึ่งพาอาศัยตนเองนะไปหาหมอเองนะไปทำเรื่องอะไรมีธุระธุระอะไรก็ต้องเดินทางไปเองอย่างนี้ก็เป็นการพึ่งพาอาศัยตนเองถ้าหากว่าวันที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีญาติพี่น้องดูแลเรา นะถ้าหากว่าเราฝึกฝนไปเรื่อยๆฝึกฝนตนเองรับผิดชอบตนเองได้ในวันที่ไม่มีใครเราก็สามารถที่จะยืนหยุดด้วยตนเองนะก็ฝากถึงนะลูกๆหลานๆหรือน้องๆพี่ๆทุกคนที่ยังไม่เคยพึ่งพาอาศัยตนเองยังพึ่งพ่อพึ่งแม่อยู่นะก็ลองฝึกดูนะโยมว่านะเราอาจจะเริ่มต้นที่หนึ่งฝึกฝนว่าการที่ออกไปกินข้าวรับผิดชอบตนเองอ่ะพยายามฝึกเองพอเราเริ่มพึ่งพาอาศัยตนเองได้นะถ้าวันหนึ่งนะมีรายได้เยอะหรือว่าเราสามารถรับผิดชอบตนเองได้แล้วก็พยายามที่จะรับผิดชอบคนที่เขาเลี้ยงดูเรามาให้โยมคิดสักนิดหนึ่งว่าคนที่เขาเลี้ยงดูเรามาเราอายุมากขึ้นอ่าเขาเรียกว่ามาจนวัยหนึ่งขวบโตมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงอายุยี่สิบพออายุยี่สิบถ้าหากว่าเราพึ่งพาอาศัยตัวเราเองได้ก็ให้เราคิดสักนิดหนึ่งว่าในวันที่เรากำลังที่จะเจริญเติบโตไปสู่วัยรุ่นนะจากวัยเด็กมาสู่วัยรุ่นมาถึงวัยวัยรุ่นมามีการมีงานทำก็ขอให้เรานึกสักนิดหนึ่งว่าใครที่กำลังอายุมากและใครที่กำลังแก่ลงหรือว่าเหลือเวลาที่จะอยู่บนโลกใบนี้น้อยลงทุกทีแล้วนั่นก็คือพ่อคือแม่นั่นก็คือปู่ย่าตายายที่เขาเลี้ยงดูมาลูกเรียนอยู่ในพระพุทธศาสนาก็จะพยายามนะโอนปัจจุปัจจัยให้ปู่ให้ย่าใช้หรือว่าคนที่เคยเลี้ยงดูเรามามันอาจจะไม่มากแต่ว่าอย่างน้อยก็ได้สักนิดหนึ่งก็ยังดีใช่ไหมเราก็พยายามให้ท่านบ่อยๆแล้วก็อะไรที่ นะท่านเคยทำกับเราเวลาท่านเฒ่าชราแก่ชราก็คิดอย่างนี้โยมว่าเงินเก็บหรือว่าความสะดวกสบายของเราเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสที่จะหาได้ใหม่เงินทองข้าวของให้ปู่ให้ย่าให้พ่อให้แม่เราก็สามารถหาหาได้ใหม่แต่วันหนึ่งถ้าหากว่าหมดพ่อหมดแม่ไปหมดคนที่เลี้ยงดูเราไปเราหาไม่ได้อีกเลยเงินทองหาใหม่ได้โยมแต่วันเวลาวันเวลาที่จะอยู่กับคนที่เรารักวันเวลาที่จะอยู่กับปู่ย่าตายายอย่างเงี้ยมันมันมันเหลือน้อยทุกทีนะอย่างเช่นโยมปู่ของลูกเนียนนี่ก็อายุประมาณแปดสิบแปด แปดสิบหกอะไรประมาณเนี้ยก็คือว่ามันเหลือเวลาที่จะน้อยก็ไม่ได้แช่งว่าโยมปู่จะตายหรืออะไรนะแต่ขอให้เราท่านทั้งหลายได้คิดสักนิดหนึ่งว่าเวลาโยมเวลาโยมปู่หรือเวลาโยมพ่อโยมแม่เราเนี่ยพ่อแม่ของเราโยมยิ่งอายุยิ่งอายุมากๆโยมเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบอย่างเงี้ยเราก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้คิดว่ามันเหลือเวลาที่จะดูแลท่านน้อยลงแล้วนะยิ่งแปดสิบ เก้าสิบเนี่ยโยมไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกสักกี่ปีอันนี้ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายนะยังมีพ่อมีแม่อยู่นะรีบดูนะไปถึงวันที่ท่านชราวันที่ท่านรารับดับสังขารถึงวันนั้นไปเคาะลงจะลงแทบพังแทบแตกก็คงไม่มีประโยชน์อะไรธรรมะเช้านี้ขอเจริญพร